ผมเป็นนักลงทุนนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่า ข่าวหุ้นเนี่ยมีให้ข้อมูล ที่น่าสนใจ และการจัดสัมมนาทุกครั้งเนี่ย ผมมาหลายสิบครั้งแล้ว แล้วเห็นว่าเป็นข้อมูลที่เรารับฟังได้ แล้วก็เกิดความคิดในการที่จะลงทุน ว่าหุ้นอะไรดีเราจะลงทุนยังไงโดยมี ผู้บริหารของบริษัทต่างๆมาให้ข้อมูลกับเรา ฉะนั้นผมถึงสนใจมากแล้วก็มาอยู่ตลอดเวลาข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราด้านนอกเนี่ยข้างนอกภายนอกเราจะไม่รู้ในตลาด แต่เมื่อเรามาเห็นได้รับฟังจากปากคำของ ผู้บริหารเองทำให้เกิดความมั่นใจเราจะได้พิจารณาซื้อหุ้นถูกแต่เรามาพิจารณาด้วยตัวเองว่าหุ้นไหนเหมาะสมไหมเราจะได้ลงทุนถูก
ข้อมูลแต่ละครั้งถ้าเกิดข่าวหุ้นจัดอย่างนี้อีกคุณอาก็จะมาอีก
ก็แน่นอน
มาทุกครั้ง
แน่นอนผมเป็นแฟนข่าวหุ้นนี่
ไอ้ไตรมาสหนึ่งมันมีสามเดือนเนี่ยข้อมูลทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีการเคลื่อนไหวใช่ในไตรมาสเนี่ยมันมันก็มีความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจข่าวสารต่างๆเนี่ยงั้นการที่คุณจัดเนี่ยก็คุณมาให้ข่าวสารว่าตอนนี้เศรษฐภาวะเศรษฐกิจการเมืองของเราเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย มันก็เป็นการให้ข้อมูลเป็นรายไตรมาสเนี่ยว่า ตอนนี้เศรษฐกิจมันยังไงเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับเป็นการส่งเสริมว่า ให้ชาวบ้านรับรู้ว่า ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยแล้วแนวโน้มอ่ะมันจะเป็นยังไงในอนาคตก็ให้นักวิเคราะห์หุ้นเนี่ย มาพยากรณ์ว่าเออแนวโน้มต่อไปหุ้นมันมันจะทำยังไง จะมันจะดีขึ้นหรือจะแย่ลงหรือจะทรงตัวเนี่ย ต่างๆเหล่านี้มันก็มันก็เป็นการให้ข้อมูลอยากจะให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไปสอนหลักการลงทุน สมัยก่อนเนี่ยมัน วิชาหลักการลงทุนเนี่ยมันมีในระดับปริญญานี้ อยากจะให้สอนน้องๆเนี่ยตั้งแต่ระดับมัธยมดีกว่านะ มัธยมต้นยัง เหมือนกับว่าเออ หนูต้องรู้จักการออมนี่การออมมันมีหลายอย่างบางคนการออมไป เอาเงินไปฝาก ฝากธนาคารเนี้ยนี่ก็ได้ดอกเบี้ยเนี้ยนี่ นี่นี่ใช้วิธีการอื่นได้ไหมนอกจากการออมไปฝากธนาคาร อาจอาจจะบอกว่าโดยการออมบอกว่าอาจจะใช้วิธีการบอกว่าเก็บสะสมเงินแล้วก็มาทำกิจกรรมอะไรเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมเนี่ย มันก็ดีอย่างไงมันเป็นการระดมทุนไง
ทำให้เรารู้ผลประกอบการจากปากผู้บริหารโดยตรงเลย แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะคิดได้ว่าเออที่สามารถที่จะประมาณได้ว่าหุ้นตัวนี้เราน่าจะเก็บต่อไป อีกไหมอืมเพราะว่าตัวเองนะคะเป็นผู้สูงวัยนะคะเราจะเน้นหุ้นปันผลซะมากกว่า
อืม
<laughs> ถ้าหากว่าบริษัท เอ่อผู้ผู้บริหารมาแล้วก็เรามองเลยว่าเอ๊ะถ้าจะไม่รอดเราจะได้ขายเพราะยังไงก็ไม่มีปันผลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มาฟังสัมมนาในลักษณะแบบนี้ครับข้อดีเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อดีก็คือหนึ่งเราได้พบผู้บริหารโดยตรงสอง เราได้ พบเพื่อนฝูงที่เป็นนักลงทุน แล้วหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นที่ติดตามมานะคะ ให้ความเที่ยงตรง แล้วก็ให้ความฉับไวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าอ่า บริษัทนี้ทำท่าจะเป็นยังไงอ่าเราก็ได้
เตรียมตัว
รีบแก้ไข <laughs> เตรียมตัวทัน อันนี้ถูกต้องไหมคะ เรื่องข้อมูลนี่สำคัญที่สุด เพราะถ้าคุณไม่มีข้อมูลก็เหมือนกับคุณ เหมือนตาบอด
รู้สึกชอบไหมครับกับการที่ข่าวหุ้นจัดกิจกรรมแบบนี้แบบทุกๆไตรมาส
ชอบค่ะชอบชอบชอบเพราะนี่มาเกือบทุกครั้งอะค่ะอยากให้อยู่นานๆเป็น เอ่อ หนังสือพิมพ์ที่ส่งมอบข่าวสารให้กับ นักลงทุนตลอดไปค่ะ